ท่านใดที่ตามหางานคลาสสิก ครูรินแนะนำผืนนี้นะคะ สีน้ำตาลพาสเทลค่ะ ลายดาวกระจาย ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้มีผ้านะคะ สีน้ำตาลคลาสสิกลายดาวกระจายมานำเสนอคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ผ้าผืนนี้หลงรักมากๆเลยค่ะ รูปลื่นไม่สะดุดไม่มีปุ่มไม่มีปมคนทอฝีมือเยี่ยมจริงๆ ครูรินพาเข้าไปชมใกล้ๆเลยค่ะว่าดีจริงไหมดียังไงดูหัวซิ่นค่ะ เป็นน้ำตาลแต่เป็นน้ำตาลพาสเทลนะคะ ซึ่งมีเป็นน้ำตาลเฉดอ่อนเหมือนกับบริเวณด้ายยืนนี้นะคะ แล้วก็ยกด้วยน้ำตาลเฉดเข้มๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ให้ชมใกล้ๆแบบนี้ อ่า อยากให้คุณเห็นนะ ว่างานใกล้ๆงานดีๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะคะ ก็คือไม่โฟกัส เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะ ให้เห็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ ซึ่ง ซึ่งเอ่อ อยากให้คุณได้เป็นเจ้าของอะค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมแบบเนื้อผ้าใกล้ๆนะคะ กล้าเปิดเผยถึงเนื้อในเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ คุณคุณค่อยลองสังเกตผ้าผืนนี้ดูนะคะ ปุ่มปมนะคะ แทบไม่มีค่ะ อ่า มีตรงนี้นะคะ มีตรงนี้ เล็กๆนะคะ เป็นปมเล็กๆเนี่ยค่ะ อ่า ค่ะ แล้วก็ไม่มีเลยปกตินะคะ งานฝ้ายหมักโคลนเนี่ยเป็นงานที่ทอยากเพราะ ลักษณะของฝ้ายจะเป็นฝ้ายที่มีความอ่อนนุ่มมากๆนะคะ แต่ผืนนี้ค่ะ ครูรินถ่ายไป ครูรินสังเกตว่า อืม คนทอนี่ฝีมือจริงๆเลย น่าจะคลุกคลีกับผ้าหมักโคลนมานานแล้วถึงทอได้งานออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะ มีผืนเดียวจับจองได้เลยนะคะ เป็นผ้า สุโขทัยแท้ทอมือแท้ บุผ้ากาวให้แล้วเรียบร้อย มีการเย็บติดกันไว้แบบนี้เรียกว่าเย็บบ่วง ขนาดผ้าค่ะ ขนาดปกติของฟืมจากจังหวัดสุโขทัยคือ หนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ซึ่ง สีนะคะ ถ้าออกแบบมาดีจะมีความคลาสสิกแบบนี้นะคะ ก็ ทักถามถ่ายเข้ามาได้เลยในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง เฟซบุ๊ก ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินค่ะ ทางช่อง YouTube นะคะ จะมีรีวิวผ้าใหม่ๆทุกวันเป็นภาพเคลื่อนไหวค่ะ หรือ อ่า ใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์ก็ได้ค่ะ แม่ค้าพูดง่ายใจดียินดีตอบทุกคำถาม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ